อะไรแล้วนะเขาทำอะไรกันอะตรงนั้น <laughs> มีเต้นด้วยเหรอ แม่งจะฆ่าให้ได้ อย่าอย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนู
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่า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 ทำอย่าทำกระดูกหัก
อย่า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 รอช้า
นี่รอดว่ะรอดแบบตัวกระดูกหักอะ เอาไปนะ สู้เขา
ไปซะอีหนู
อันนี้
么么哒，
อ้าว โอ้ยกระดูกหักกระดูกหัก กระดูกหัก
อ่ะเรียบร้อยกินยาดิกินยากินยาดิอ่ะเรียบร้อยเอ้ยมีคนช่วยมีคนช่วย
โอ้โหทำไมใจดีอะ
เออเอาหมีให้ดิอีต้องเอาหมีให้แล้ว
เออเอาหมีให้จริงๆ
ได้ไง
<laughs>